ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Who is the Liar ใครคือคนโกหก กติกา ผู้เล่นทุกคนจะได้การ์ดในจำนวนที่จำกัด แล้วในแต่ละ turn จะต้องลงการ์ดตามที่ถูกกำหนดเอาไว้ เช่น การ์ด Sun การ์ด Moon การ์ด Star ส่วนการ์ด Magic นั้นจะสามารถลงได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าใน turn นั้นจะถูกกำหนดเป็นการ์ดอะไร หากผู้เล่นใน turn ก่อนหน้านั้น ลงการ์ดมา และเราไม่เชื่อว่าเป็นการ์ดที่ถูกกำหนดไว้ ก็จะสามารถโต้แย้งได้ ถ้าหากโต้แย้งแล้วเราเป็นฝ่ายที่ถูก เราก็จะชนะไป แต่ถ้าโต้แย้งแล้วเราเป็นฝ่ายที่ผิด เราก็จะแพ้ไป ผู้เล่นที่โต้แย้งหรือถูกโต้แย้งแล้วแพ้ จะต้องตัดชนวนระเบิด ซึ่งมีโอกาสระเบิด1ใน 3 นั่นเอง ถ้าหากระเบิดจะถือว่า game over ทันที เพราะฉะนั้นเกมนี้ คนที่โกหกเก่งเท่านั้นแหละ ที่จะชนะได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Who is the Liar ใครคือคนโกหก
เพราะแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON
เมื่อกี้มึงจะพูดอะไรนะ
ไม่มึงอะไรนะตอนแรกอะที่มึงจะได้อะไรจากอะไรนะ
อ๋อ คือถ้า YouTube อะถ้าจะได้ตังค์อะมันต้องมียอดดู 4,000 ชั่วโมงขึ้นไป ตอนนี้กูเข้าใกล้แล้วเว้ย อีกนิดเดียว กูได้แล้ว 32 ชั่วโมง
เดี๋ยว
32
2 ชั่วโมง
จาก 4,000 จาก
3,900
4,000 กูได้ 32พนมาศลบ
โคตรเยอะ
มีกี่อันเนี่ย มีหลายอันเหรอ
ใช่มีอย่างละอัน มา
โอ้โอ
เชื่อกู อันแรกไม่ดับหรอกไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเคครับ
เอาอะไรอ่ะ
ตั้งไว้
มูล
มูนเหรอ
คอยอะสิงโตไอเพชร
กูคือสิงโต บอสคือแมว กลมคืออะไรวะ ม้า
มันคือมูนอะไอ
มุ นมีกี่ใบแล้วนะ
เป็น
เชี่ย
มุนมีกี่ใบแล้วนะ
มูนหกใบ
โอ้อย่าบอกนะ
หกใบ
อยู่ที่มึงหมดอ่ะ เดี๋ยวนะ
ใช่ไม่ใช่กูถามดูเฉย
อ้าวไม่มีเลยกูไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
มีกี่ใบ
เอียนแล้วดี
ทำไมไม่ถึงกูว่ามีไป
รู้ดี
มันเลยดี
เพชรตบเลยเพชรตบเลยเชื่อกู
ไม่กู เชื่อกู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 เชื่อ
เอ๊ะมันกี่ใบแล้วเมื่อกี้
เกิน
ไอ้
แล้วเพชรเกินแล้ว
กูใบที่ห้า
เออนี่มันเกินแล้ว
เกินยังวะ
กูใบที่ห้ากูคือใบที่ห้าบอส
น้อง
เอ้ย
กูไปที่หกนะหมดแล้วนี่ก็หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยมูลหมดแล้ว เอ้ยกลมคิดนานหน่อย
อุ้ย
กลมคิดนานอาร์ตไออาร์ตกลมคิดนาน
เออใช่
<laughs> ไม่กล้า
เจ็ดแม่ไม่กล้าเหรอวะ
<laughs>
แต่
ไม่กล้าตอบเบอร์
ช่างแม่งกูเอาคอนเทนต์กูก่อน ไอ้เชี่ยจริง
คอนเทนต์เลย
เอาแล้วเว้ย
<laughs>
ไม่อยู่ที่กูสี่ใบไอ้ อยู่ที่กูสี่ใบอะ
แต่กูว่า
กูไม่กล้าเลย
ใครแม่งจะดับตั้งแต่อันแรกไอ้สัตว์บ้าบอ
มึงไง มึงไง
อ่า
เอ อ
แข็งอยู่นี่
ยังนะจ๊ะน้องยังนะจ๊ะ
เขาแข่งกัน
สัน
ซัน
10 ใบอะที่กูอะไรเงี้ย
เจโต
เออมีกี่ใบนะกูลืมแล้วเมื่อกี้กูลืมนับเมื่อกี้
หกนี่ก็สี่คนก็หก
อ๋อโอเค
เอาไปก่อนใบหนึ่งครับพี่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เฮ้ย สี่ใบแล้วฮัท ก็มันหลอกมึง
กูว่ามันหลอกมันลงไปหลอกเชื่อกูอาร์ตมันลงไปหลอก
เฮ้ย อืม พวกมีกี่ใบอ่ะ
เอา
กูมี
กูบอกตอนนี้
ไม่เยอะ
กูไม่มีอ่ะกูคือไม่มีเลย
ไม่สน
กูมีไม่เยอะ
ไอ้เหี้ย เอากูก็ไม่สน บอสเชื่อใจเพื่อนเปล่า
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
เชื่อใจเพื่อนเปล่า
เชื่อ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 
ดีมากดีมากดีมาก
หมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยบอสหลอกง่ายว่ะ
มา อืม
หยอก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  เมื่อกี้ใบจริงเมื่อกี้ใบจริง
เขาเรียกชื่อใจเพื่อนครับ
มันเกินแล้วน้อง
ไม่ใช่แล้วอาร์ตไม่ใช่แล้ว เฮ้ยมึงอยากให้กูตบ
ต้องลองดูก่อน
เกินแล้วมันเกินแล้ว
เฮ้ยมึง
ไม่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อืม
ซื้อ
ก็ต้องลองดูก่อน
มาถึงมึงกะเอาสุดเลยเหรอ
อืมก็
เออ มันก็คอนเทนต์เกินไอ้เนี่ย
อืม โอ้ยเหี้ย
อืม
ก็ไม่ได้คอนเทนต์นะกูโง่จริง
เลือกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันเลือกไม่ได้มันเลือกไม่ได้
น่าจะไม่นะ
ไม่สุ่ม
อืม
เอาล่ะสิงโตที่นอนแอ่งแมงอยู่นั่นคือกูสินะ
เอาแล้วกูคนแรกเลยไง
เข้าไปไหนอะ
คือตามเบอร์ซีเนี่ย
ครับครับ อ่า
ตามเบอร์ซี ตาสองใบวะ ตาหนึ่งใบ ตาหนึ่งใบ
เจโด
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าเฮ้ย ไม่อีกเอ้ย
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้กลมเป็นไรอะกลม
ดีเทมมา
กลมจะหลับหรือไม่
ไม่ระเบิดแน่นอน
ไอ้เหี้ยรอดอะ ซัน
ยังไม่โดนเขาบอกไว้ผมนะเอามันดิ
มึงก็ยังไม่โดนไม่ใช่เหรอ
กูไม่ใช่คนตบมัน กูไม่ใช่คนตบมัน
มึงต้องตบบอส เอ้ย
กูเหรอไม่ใช่มึงเหรอพี่
ไม่กูตบกูตบแล้วกูตบกูตายแล้ว
ตกไปสองรอบแล้วเนาะ
ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไปสองรอบแล้ว
กลมโดน
ไอ้กอมรีเบอร์
น้องเรียกก็ไม่บอก
เรียบไหม โอเค จบเลย
เขาเหมือนกันเลย
เอ้ย
เออฮะมองตากูน้อง
สตาร์
ตาต่อตา เอ้ยแมวนี้พี่ชอบ
อาร์ตสตาร์หนึ่งใบ
บ้านน้องมีแมวว่าเปล่า
ได้
ไอ้
พอดีพี่ชอบแมวมากเลย
บอสไม่ใช่แล้วไอ้บอส
หนึ่งใบ
อาร์ตไม่ใช่แล้ว
หนึ่งใบ
เย็บไม่เอ้ยจะหมดกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
ต้องทุบแล้วแหละบอส จบเลยแดงเลย
หมดเลย
ระเบิดดิ
มึงระเบิดเดี๋ยวรอบแรกดิกูขี้เกียจตัดคลิปยาว
เฮ้ย ปึ๊บ
รอด
ก็คอนเทนต์เกิน
อืม
เอ้ย
อะไรวะสตาร์
อืม อ่าฮ่า
เฮ้ม เฮ้ม
เพื่อเด็กกูตะกูนี่ว่าเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรนะ
อยากงานนะ แต่มันไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
แต่มันยอมมันไม่ได้จริงๆ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
ตาสองใบ
เออ
เอ้ย
คุณหลอกแล้วผม
เอ้ยเอ้ย
คุณล็อกดาวน์
ครั้งที่สองเหมือนกันไหม
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าสาม
ว่าเส้นสาม
เออ
ไอ้เอ้าเชียเรียบร้อย มันล็อกสองเปล่าวะ
โดนเลย
เอ้ยไม่เท่าไหร่นี่นะ
ไอ้เชียเอ้ยบอสไม่โดนเลย อีหาเมื่อวานเล่นกับมันกูก็แพ้มันไอ้สัตว์ กูเล่นกับมันไป
แขน
ไอ้เหี้ยเกือบ10รอบอ่ะ Let's go เอาละ กูเจ้าของช่องกูต้องเฉิดฉายบ้างดีวะ
ใช่เจ้าของช่อง
มึงก็
ซัน
มึงโชว์แล้วนี่
เฮ้ย
โชว์โง่ไอ้เหี้ย
โชว์ไงหลังคนแรก
โชว์โง่ไอ้สัตว์
เจ้าของช่องก็เป็นแค่ตากล้องแล้วว่า
โอ้ตายแล้ว
เอ อ จริง
เอ้ย
ตันนะ
ไปเลยครับ2ใบ
เฮ้ยสองใบเลยเหรอ
เฮ้ย The Sun of Forest
เชื่อกูไหมล่ะ
เฮ้ย
เจโด
ตายหน้ายิกขนาดนี้
3แล้วนะมันมี6
ตายหน้ายิกขนาดนี้แปลกๆนะ
มันมี6ไหมใช่ไหม6ไหม
ใช่สามใบแล้วสามใบเอ้ยสี่ใบแล้วดิ
โอ้โห
ห้าใบแล้ว
เนี่ยกูไปที่6
อีกหรือเปล่า
จริงเชื่อกูดิ
จริงหรือเปล่ามันคืออะไรนะซัน
สัน
แล้วกูลงไปเลยไง
กี่ใบวะสองเหรอ
เดี๋ยวกูใบที่7นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะ
ไปเลยมันจะ10 ใบแล้วน้อง
ก็ต้องลองดู
มันจะ10 ใบแล้ว
เชื่อกูโกงมันไม่ใช่เว้ย ทุบเลย มันไม่ทุบอ่ะ
เอ้ยเอาดิน้อง
โจ๊กเปล่าวะ มึงให้ airtime กูหน่อยมึงให้ airtime กูหน่อย
มันเกินแล้ว
ชื่อแกหรอก
เอื้อ
อ้าว
มึงให้กูอยู่นานๆไม่ได้วะ
มึงตบกูตั้งแต่แรกมึงก็ชนะไปมึงก็ได้ไปแล้ว
เอ้ย
ใจที่มัน
ฮะ ว่าไง
เดี๋ยวเข้ามาปิดไฟแล้วปิดประตูนี้ประตูนี้
โอเค
โอเค
ยังรอดอยู่นะครับ
เอ้ย
Star รอบนี้คือ star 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 การ์ด magic สามารถใช้เล่นเป็นการ์ดทีมอื่นได้เสมอ อ๋อ magic ไพ่สีแดง อะไรวะอ๋อ star อ่ะอันนี้แล้วกัน
หนึ่งใบ น้องมันจะแค่ไหนกันเชียววะ
เออ
แล้วไปอีก
เอ้ย
ไปเลย
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
หรือว่าดูครั้งแรกวะ
ไม่หรอกไม่หรอกเชื่อกูดิ ถ้าใช่กูปิดช่องโชว์เลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
เพื่อนนะ
โอเค
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
จะได้ปิดช่องแล้ว
ช่วงเมื่อกี้เบอร์ออกเบอร์ออกกูตัดออกพอดีโทษทีกูตัดออกช่วงเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปจัดไฮไลท์ไปจัดไฮไลท์
ก็ดี
อะไร
ไฮไลท์ไม่ละมึงไง
ของเท่ของเท่
ลองแต่ลูกแรกเลยใช่ไหม
เนี่ยมูน
อาจารย์มัน โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองสามสามแล้วนะ
ก็
ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะเอาดิ
โอ้โห
ไม่กูเอาคอนเทนต์เฉยๆเนี่ยกู
อ่า
เอาทำไมไม่ตัด
มึงที่ มึงก็ได้ไฮไลท์แล้วนี่
ใช่ไม่กูได้ไฮไลท์แล้ว
เออที่มึงบอกเออถ้าระเบิดแล้วปิดช่องโชว์อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่เอาเหรอ
เฮ้ย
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 ดวงแม่งตาว่ะ
ดวงไม่แข่งกับกูอีก
เนี่ยตาสุดท้ายพอดีเลย
เรียกทุบแป๊บบ้างเหรอ
แล้วตุ๊ก
อาตายแล้วเพื่อน
กูตายแล้ว เออคนตายมันก็ยังเอาเนาะ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบแล้วกูก็สองใบเลย
เดี๋ยวดูสามใบแล้วกลมสามใบแล้ว
กูมาเลยอาร์ต
อืม
แอดตายแล้ว
เอ้าไอ้อาร์ตเหรอ
เออนี่กู
เอาไอ้กูอยู่นี่
นี่กู
กูว่าไม่ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ย
อ่าแล้วไปเลย
ไปเลยกูไปเลย
มึงอาจจะไม่ตายก็ได้
ไม่น่าใช่ จบ
แหม ว่าไงครับเพื่อนรัก
ตา
แต่รีบมาหากูก็ไม่บอก
โดบอสตาหนึ่งใบ กลมอีกหนึ่งใบ
มีกี่ใบนะเมื่อกี้
สามมั้ง
สองใบแล้วดีกันนะ
ใช่สตาร์สองใบแล้ว เชื่อกูดิใบปลอม
นั่นก็อยู่ที่กูครบเลยถ้างั้นก็อยู่ที่กูครบ
โอ้ย สตาร์สี่ใบว่ากลมสี่ใบแล้ว
หมดแล้ว
เอ้ยห้าใบแล้ว
อันนี้คือครบแล้วนะ
ลงหมดบังคับไลเออร์นะ
เรียบร้อย ไอ้เชี่ยบอลอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่เชื่อกันหรอก เดี๋ยวเลยไหม
รอดว่ะ
เออ
ตัน แบบอยู่ที่กูสัก10ใบ
สั่น
คือจบ อ่าฮ่ามึงจบแล้วก็
โอ้ย โอ้ย
อืมใช่กูจบแล้วเอาเลยบอสตบกูเลย
<laughs>
จบแล้วก็
มอบเลยเหรอ
ตบกูเลยบอส
มึงจบแล้ว เราก็
จบแล้วใช่ กูทำสิ่งที่กูทำ
เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
บอสกูไม่มีบอสกูไม่มีนะบอส
เยี่ย
บอสกูไม่มีนะ
กูกะจะเล่นกับเหยื่อก็ได้ไอ้เหี้ย
อืม
จบเลย
เล่นกับเล่นกับ ไอ้เหี้ย เล่นกับเหยื่อโดนเหยื่อเล่นเนอะ
อืม
เออกูกะแบบแม่งยื้อจนไพ่หมดอ่ะ
นี่ไงบอส
แล้วกูไม่มีเลย
บอสนี่ไงครูทำไมเวลาครูสอนนายไม่รู้จักจำ ให้อะไรวะให้กรรมอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวอะไรนะ
เออให้ทุกเกียรติท่านไง
ไอ้ตกเก็ตท่านเลยอ่ะ
กรรมใดใครก่อ
ไอ้เหี้ยมึงอุตส่าห์แบบมีใบจริงหมดแล้วอ่ะ
ตาวะรอบนี้บอสตาหนึ่งใบ เอาไอ้กรมคิดนานกรมคิดนานกรมคิดนาน
จ๋า
อ้าว
ไป
เฮ้ยหนึ่งใบ
ไป
ตกผลึกตกผลึก
ได้สองใบ
เจโดสามแล้วนะสามแล้วนะ เอาไอ้เชี่ยห้า ห้าแล้ว
ไอ้นี่เล่นจิตวิทยากู
ใบที่หก ทุบเลย
สามหาว ไม่เชื่อเพื่อนเหรอ
เรียบร้อย
แล้วก็ตาย
อาจจะยังก็ได้อาจจะรอดเหมือนกูก็ได้
นานเกินนั่นไงกูว่าแล้ว
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยบอสชนะสองตาเลยเหรอวะ มึงสองตาเลยเหรอ
ไม่อยากให้มันมี devil ไอ้ไม่อยากให้มันมี devil ไอ้เหี้ย การ devil
Who is the liar ใครคือคนโกหก
เพราะแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON